สวัสดีครับมาพบกับรายการพญายักษ์ Today ครับวันนี้เรามาเกี่ยวกับเรื่องงานครับลัคนาราศีสามลัคนาราศีนี้จะเด่นมากในเรื่องงานครับคือลัคนาราศีเมถุนลัคนาราศีตุลและลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับเรามาฟังกันนะครับว่าเพราะอะไรแล้วมันจะต้องทำยังไงให้นะครับการงานของเรานั้นดีขึ้นครับไปที่ลัคนาราศีแรกครับคือลัคนาราศีเมถุนครับดาวประจำตัวเป็นดาวพุธตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนความสำเร็จครับดาวการงานเป็นดาวพฤหัสก็โคจรอยู่ในเรือนความสำเร็จเช่นเดียวกันและพฤหัสที่อยู่ตรงนี้ถือว่าได้ประทุมเกณฑ์แสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงหางานง่ายได้งานไม่ยากและพฤหัสเองเป็นคาดประจำราศีและได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เลือกงานจนเกินไปนะครับงานจะสำเร็จอย่างไม่มีปัญหาและนะครับใครที่หวังในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันเพราะดาวราหูซึ่งเป็นดาวตำแหน่งเป็นดาวความสำเร็จนั้นก็โคจรทับดาวพุธและดาวพฤหัสอยู่ด้วยเพียงแต่ว่านะครับทั้งดาวราหูและดาวพฤหัสในช่วงนี้ถ้าท่านได้งานมาอาจจะเป็นงานที่เหนื่อยหรือโดนเอาเปรียบสักหน่อยแต่ว่าอาจารย์มองว่าให้รับไปก่อนเพราะมุมดาวนะครับมีดาวอังคารที่อยู่ในภพการเงินที่ดีมีดาวศุกร์ที่ทับตัวทำให้นะครับมีรายได้เสริมเข้ามาแล้วก็มีเสน่ห์อยากให้รับงานนี้ไว้แล้วค่อยไปเปลี่ยนงานหรือไปอัพเงินเดือนกับที่ทำงานอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็มีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างดียิ่งถ้านะครับมีการคุยนอกรอบก่อนหรือมีของฝากไปคุยก่อนที่จะคุยงานแบบจริงจังจะทำให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานดีเป็นพิเศษครับอันงานให้อันดับหนึ่งเลยสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนครับต่อมาครับคนลัคนาราศีตุลครับดาวการงานเป็นดาวจันทร์ครับปรากฏว่าในช่วงตั้งแต่ยี่สิบสอง จนถึงยี่สิบแปดนั้นดาวจันทร์อยู่ในมุมที่ดีครับช่วงแรกดาวจันทร์นั้นทับดาวประจำตัวแสดงว่าจะมีงานสร้างชื่อนะครับมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาครับหลังจากนั้นดาวจันทร์ก็เข้าราศีกรกฎเป็นเกษตรทำให้อะไรครับใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานอย่างแน่นอนแล้วก็มีเกณฑ์เจอทั้งงานแล้วก็เจอคนถูกใจด้วยเพราะว่ามีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคนรักแล้วก็ดาวการเงินนั้นรออยู่ในราศีกรกฎครับส่วนนะครับในช่วงที่มีความสำเร็จเข้ามาแต่จะมีอุปสรรคเยอะสักหน่อยคือในช่วงวันที่ ยี่สิบหก นะครับพฤษภาเวลา สิบหก จุดสองสอง ไปแล้วครับ ดาวจันทร์จะโคจรเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์โดนดาวเสาร์เล็งครับ แต่ด้วยความที่ดาวจันทร์เป็น สิบเอ็ด แก่ลัคนาถือว่าจันทร์นั้นได้ประทุมเกณฑ์อาจารย์ว่าอย่างไรเสียก็จะมีความสำเร็จเข้ามาเพียงแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคโดนใส่ร้ายโดนบูลลี่สักหน่อยแต่อาจารย์ว่ามันไม่คารนามือกับคนลัคนาราศีตุลในช่วงนี้เพราะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนั้นโคจรมาเล็งลักครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีตุลเป็นอันดับสองครับที่มีความสำเร็จเรื่องงานเข้ามาดีมากๆเลยครับ ไปที่นะครับคนลัคนาราศีสุดท้ายครับคือคนลัคนาราศีเมษครับคนลัคนาราศีเมษนั้นดาวการงานนั้นเป็นดาวเสาร์ครับ ปรากฏว่าดาวเสาร์โคจรย้ายราศีตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมและตัวดาวเสาร์เองนั้น โคจรอยู่ในภพลาภะลาภะก็แปลว่าความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่หางานง่ายได้งานไม่ยากแต่อาจจะเป็นงานเล็กๆทำเป็นจ็อบจ็อบอะไรลักษณะนั้นเป็นงานที่ใช้คำพูดครับและเป็นงานที่อาจจะต้องมีการเดินทางไปต่างถิ่นเดินทางไปต่างประเทศสักนิดหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้ดาวศุกร์ได้ประทุมเกณฑ์ครับทำให้ท่านไม่ว่าจะติดต่อคุยงานอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนเมตตาช่วยเหลือจากคนรอบข้างดีเป็นพิเศษเลยแถมถ้านะครับเป็นงานที่ทำกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือการทำที่ทำกับเด็กๆหรืองานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบจะทำได้ดีมากๆเลยครับเพราะดาวอาทิตย์ที่โคจรอยู่ในภพการเงินนั้นส่งกระแสดีกับดาวการงานซึ่งเป็นดาวเสาร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่มีอุปกรณ์งานด้านโซเชียลอินเทอร์เน็ตยิ่งทำให้ดีมากๆเลยและดาวเกตที่โคจรอยู่เล็งกับดาวเสาร์ถ้านะครับไปไหนว่าเจ้าที่เจ้าทางสวดมนต์หรือทำบุญก่อนเริ่มงานสักเล็กน้อยผลของงานจะออกมาดีเป็นพิเศษแล้วก็ถือว่างานช่วงนี้เป็นงานใช้คำพูดไม่ต้องไปแบกไปหามไปยกอะไรให้นะครับเปลืองแรงก็เตรียมตัวรับเรื่องดีๆในช่วงดังกล่าวครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับพฤษภาคมชอบกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจครับพญายักษ์ Today ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์ มีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาท เป็นหลักสูตรระยะสั้น เรียน หก เดือนจบ สามารถนำไปพยากรณ์ได้ อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัย ท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ไอ ดี adminyak ขอบคุณครับ สวัสดีครับ